อะไร
ไปละไปละเดี๋ยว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 คนใน
หาย
stream ด่า
อืม เอาดิ
เอาหายหาย
อ่าอยากสัมภาษณ์ผู้เล่นทุกๆคนครับว่ารู้สึกยังไงกับของขวัญปีนี้ครับ
หาย รู้สึกดีมาก
ดีใจครับ
ไม่ดีเลยครับ
ไอเฟนรู้สึกยังไงเฟน
เอ่อสิบสองสี่
รู้สึกยังไงกับของขวัญในปีนี้ครับ
อยากหาเซิร์ฟเล่นใหม่เล่น
<laughs> รู้สึกอยากหาเซิร์ฟใหม่เล่นเลย
อ้าว เสียงหาย
ลองลองหาดูดิว่าจะไม่เจอแอดมินขี้ปั่นแบบนี้อีก
โอ้ my god
แล้วแล้วแกก็จะแบบคิดถึงแอดมินเซิร์ฟนี้แล้วก็จะกลับมาเช่นเคย
หนูขยันหนูเปิดได้อีกร้อยกล่องเลย
ลองดู
อยากโดนแกล้ง
เปิดได้อีกร้อยกล่องอ่ะ
อืม
ในด้านที่ไม่ดี
ใครมี ใครมีกล่องบ้าง
บอกเลย
ใครมี
เฟ
ณจุด
กล่องที่
นไหนความ
ณจุดจุด
ไม่ใช้แล้วบ้าง
รู้สึกเป็นไงความรู้สึกเป็นไงเร็ว
จุดจุดนี้
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยความรู้สึกเป็นไง
ความรู้สึกครั้งครั้งนี้ฉันอยากจะทำ
กระจกกระจก เฮ้ยขอ
มันคือของฟรี
โอ้โหไม่ฟรีครับ
ดีใจดีใจโอเคโอเคโอเคสู้ๆต่อต่อต่อเปิดต่อ ถ่ายรูปเสร็จแล้วถ่ายรูปโพสต์ลงไปในกลุ่มด้วยนะ แคปชั่นอะไรก็ได้โดนโดน
เอา
ด่าแอดมินก็ได้นะแต่ด่าแบบคำสุภาพหน่อยนะ
<laughs> สลัด
อะไร
<laughs> เอ้ย
รัสเซียเปิดหมดยังรัสเซีย
ของของ
ช่วยเฟนหน่อยก็ดีนะพี่ดูเนี่ยมันเปิดมันเนี่ยเกือบร้อยกล่องแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลย
โอ้ my god
ไอเฟนโดนเปลี่ยนไปสามรอบแล้วเนี่ย
โอ้ my god
น่าสงสารเขาจริง
โดนเปลี่ยนไปสามรอบแล้วนั่นน่ะ
กระจกโคตรเยอะเลย
ไหนใครยังไม่หมดอีกอะ
โอ้โหพระเจ้าเห่าเอ้ย
ๆ
นานอยู่นะ
สบายเอาเนี้ย
สบายสบายมิสเตอร์เฟรมคงบอก
เออฮะ
ผม เก็บกล่องอยู่ครับ
เย็ด
อ๋อ ไหนใครยังเปิดไม่หมดไหนกดจุดหน่อยดิ
เออเปิดครบแล้วครับอี
ไหนใครยังเปิดไม่หมดกดจุดหน่อย
โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห อ๋อฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
what the fuck
ฝรั่งถามพี่มันมัน infinity หรือไม่
ไม่ Infinity Infinity แอดแอดหลอกดาวเขาหน่อย หลอกเขาหน่อยหลอกเขาหน่อย
อือหือแอดเอ้ย ผมเราไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย
ไหนว่าอิมิลี่เงียบไปอีกแล้ว
ส่งที่ส่งส่งเอาไปส่งเอาไปส่ง
แล้วกระจกโคตรเยอะเลย
ปวดหัว
Open
ส่งดิ เฮ้ย
อิมิลี่ Open Chat
ของดี ของดี
เอมิลี่ open chest chest open หรือ open chest อะใช้คำว่าอะไรอะ open chest
Open Chest
Open Chest ดิ
open chest open chest
อือหือ
เอ่อโชกุนบอกเอมิลี่ว่าเอ่อไปเปิดในที่กลางแจ้งอะแนะนำให้ไปเปิดที่กลางแจ้ง
โอ้ผมได้มาสามชุดเลยเนี่ยรวมของเก่าด้วย
เฮ้ย โอ้โห แอดเอ้ย Start Chest เป็น key อะ
สองกล่องจะได้แล้ว
ส Star Shard
แอดครับ
Recommended recommended to open outdoor
ใช้กัน
แอด
ของตกในโลกเนเธอร์ หรือเอนเดอร์
recommended to open outdoor
หนึ่งรอบ คลิกขวาเพื่อเปิดใช้งาน อืม
ไม่ใช่แล้วโชกุน outdoor ที่กลางแจ้ง
ใช้งานเพื่อทำการอัญเชิญแมวสุ่มลายออก มาหนึ่งตัว
Let go to open at the outdoor Emily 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 Emily
โอ้โห
ให้ไปกล่องนี้ล็อกวะ
Emily
อ๋อ
ไม่มีหมายเลขที่ฉันเรียก
แอดแอดแอด
Let go to open at the outdoor
กอด
แอดดูคนนั้นดิ
outdoor ติดกันคำว่า outdoor มันติดกัน
นั่นแหละ
ของนี้ล็อกงงอ่ะ
ใช่ ไปไปเปิดเลย
อ้าว
อยากเห็น เนี่ยเขาเปิดได้สองกล่องเนี่ย เปิดต่อ เปิดต่อสิ
ที่เข้ามาเอาชุดที่เข้ามาเอาชุดมาเอาชุดมาเอาชุดอีกคนอ่า
อะไรอะ Wither Rose
เอาหัวเดี๋ยวลืมเอาหัวมา
Let go to open at the outdoor.
เอาจริง
Let go to open at the outdoor.
แอดมัน มันเอากุญแจมาเปิดในที่กล่องนี้เหรอ
ที่เข้าผิดเขาไม่จริงแล้วไงแหลกแหลกทิ้งของไม่ได้
ว้าว my
แหลกเขาไม่จริงด้วย
มันแหลกมากอะ
god
เออใช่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 
ได้ Wither Rose กับ Spider Eye
Let go to open at the outdoor.
อ่ะ
เซิร์ฟนี้มีแอดกี่คนเนี่ย
สาม
สองเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวซื้อเอาหัวมาไหมนี่เดี๋ยวเราหัว
โอ้โห ยังชอบ
สาม
เอาเอมิ
เลยแอดเอ้ย
แฟนเจอแล้วเหรอแอดไม่เกี่ยวได้ของมาแล้ว
Wet pad.
นี่ไง
ปวดหัว ปวดหัว
ไม่อยากดูโปรอ่ะ
อ้าวเปิดได้เฉย
โอ้โหอะไรกันเนี่
อ๋อ
ปวดหัวจริง
ย นานี้เลยอะ
เนี่ยโปรอีกแยะ
เอาจริงดิพี่เข้าเปิดขนาดนี้เลย
พีเอ็มแบนหน่อย
You fly
เขาชื่อว่า
fly
ออกัส
fly fly
อาซีหัวใจ
หืม
ใครอย่าแกล้งเอมิลี่นะพี่อยากรู้ว่ารู้สึกยังไงไปบ่นนะใส่พี่แน่เลย
ดี แอล ซี
รอเยอะๆก่อนนะแล้วค่อยเปลี่ยน
เฟนไปกินข้าวไปอาบน้ำ ไปไปอาบน้ำ เอาได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ได้แล้วเหรอ
หลับ
โอ้โห
โอ้กระจกเยอะแบบเนี้ยเอาทำอะไรเนี่ย
เออเฟรมได้แล้วจริงเหรอ เสร็จแล้วใช่ไหม
เอาของออกคุณไหม
คุ้มไหมคุ้มไหม <laughs> มีแต่คนใส่หัว รัสเซียคุ้มไหมรัสเซีย
ของฟรี
เออคุ้มเห็นไหม
ไม่คุ้ม
<laughs> เก็บเลยนี่มันคือของขวัญในปีนี้ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
แบดมากเลยตรงเนี้ย
เฮ้ย
ไล่อันเนี้ย
ชอบไปตัว
ถ่ายรูปถ่าย
อ๋อ
กล่องฟรี
รูปถ่ายรูปมุมสูง ถ่ายรูปเลย
วิเทอร์โรส
คือกล่องฟรี
กระจกมาก
ไปแล้วแจ้ไปแล้วแจ้
ถ่ายรูปแล้วลงลงกลุ่มนะ ถ่ายรูปเอาไป
แจกของกล่อง
กินก่อนตีไปแล้ว
ลงกลุ่ม